ครับ session ที่สองนะครับนะสวัสดีครับช่อง YouTube Channel นะครับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับฉะนั้นนะครับทุกคนสามารถมีสิทธิ์ได้ถึงสามคำถามนะครับส่วนร่วมเป็นสปอนเซอร์ร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวแล้วแต่สะดวกนะครับไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับเราใช้ความจริงใจยื่นให้แก่กันท่านที่เดือดร้อนท่านที่เดือดร้อนไม่เป็นไรนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเพราะเราก็ช่วยเหลือกันแบ่งปันแต่ท่านแชร์หน่อยนะครับหนึ่งคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์ บางคนกลัวเรื่องการแชร์ไม่ถูกสแปมแน่นอนครับปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะและกดแชร์ไปไม่ถูกสแปมนะครับการแชร์ลงกลุ่มมีความเสี่ยงในการถูกสแปมแชร์ลงกลุ่มต้องแชร์ลงกลุ่มที่ลงได้อย่าเกินสามกลุ่มเลยผมแนะนำให้ท่านกดที่ Facebook ดีกว่านะครับเนาะนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับนะครับนะครับขอใจรัวขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับนะครับน้องการดาน้องเป็นคนที่สวยหน้าตาน่ารักนะลูกลูกกันดานะครับนะฉะนั้น นะแนะนำว่าตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาดีกว่านะเพราะตกคนที่ปีตกปีสี่เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคนที่สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามปีเนี่ยหนักมากนะในเรื่องของความเสี่ยงนะครับในความเสี่ยงเรื่องอัตราการท้องด้วยนะครับถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมจับดวงทางดูนะครับว่าเด็กปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามปีนี้ในช่วงระยะนี้มีโอกาสที่ ท้องก่อนวัยที่เยอะมากเลยนะครับขวัญนะครับวันศุกร์นะครับขวัญอย่าลืมพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตนะครับนะครับข้างหน้านะครับหนึ่งคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อชื่อขวัญเกิดวันศุกร์ที่สองสิงหานะครับนะครับ แล้วก็ราศีกรกฎนะปีชวดคนที่ชื่อสันเขาคิดยังไงกับเราครับภาคนี้เขาเงียบไปใช่ไหมลูกเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ชื่อสันน่ะ เราเป็นตัวแรกหรือเป็นตัวสำรองปรับ Facebook ไปที่สาธารณะนิดนึงนะขวัญนะเอาเป็นว่าที่เขาเงียบหายไปมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมากที่เขาจะมีคนอื่นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับตอบกันตรงๆนี่แหละครับตอบกันตรงๆนะแต่คำถามมันบังมันบังคับให้ตอบอยู่แล้วแต่ที่จะไม่ตอบกันนะครับ ที่จะไม่ตอบเลยนะครับถ้าถามแบบตรงหน้าไมค์ตรงๆอย่างนี้เลยนะแฟนหนูมีชู้ไหมแฟนหนูนอกใจไหมอะไรอย่างนี้จะไม่ตอบหน้าไมค์ตรงนี้นะไปเสียคำถามละสามสิบเก้าบาทหลังไมค์นะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่คำถามนี้อ่าเขาถามคิดยังไงกับเราแต่ว่ามันเป็นคำถามที่ไฟบังคับอันนี้ก็อนุโลมต่อไปนะน้องขวัญนะกดขอบคุณด้วยนะครับน้องขวัญนะครับเป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์นะหรือจะร่วมเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตตะมุตะมิ นะครับ กินเหล้าไม่เป็นปินเป็นนม นะครับผมตอบช้าคนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับนะครับ ตอบช้าคนไหนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับแต่ทำนายทุกคนนะครับนะครับทำนายทุกคนนะครับทำนายทุกคนนะครับ คุณลุงครับอย่าลืมคำว่ายิปซีคือชีวิตนะครับคุณลุงถ้าเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เกิดปีสี่หนึ่งไม่บอกนะครับสิบเก้าเดี๋ยวอายุเดี๋ยวเดี๋ยว อายุยี่สิบสองปีเนาะเกิดวันที่สิบเก้า ศูนย์หนึ่งนะ อ่าศูนย์หนึ่งราศีธนูนะครับไม่ใช่สิราศีมังกรสินะราศีมังกรนะครับถ้าโทรหาสามีที่เลิกกันไปเขาจะ กันไปเขาจะรับไหม ยัง ยังลังเลอยู่นะครับโทรไปเลยครับโทรไปเลยนะครั้งแรกไม่รับเดี๋ยวครั้งอื่นอาจจะรับบ้างนะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับคือเขายังลังเลอยู่ตึงๆอยู่นะครับแต่ว่าจังหวะเขามีความรู้สึกนะเผื่ออารมณ์ดีเขาจะรักนะคือพยายามโทรไปเว้นระยะห่างนะฮะอะไรอย่างเงี้ยหรือฝากข้อความไปหรือว่าถ้าเรามีโอกาสมีมี Messenger มี ไลน์ อะไรก็ลองโทรติดต่อไปดูเนาะคุณน้องเนาะอายุยังน้อยอยู่เลยมีลูกแล้วเหรอลูกเห็นโปรไฟล์รูปเด็กน่ารักน่ารักเลยน่ารักจังเลยลูกสาวหรือเปล่าครับเนี่ยน่ารักมากเลยโปรไฟล์นะนะครับขอบคุณนะคุณขวัญนะครับคำถามที่สองถามได้นะคุณขวัญนะครับนะนะเดือดร้อนก็มาดูดวงกันนะฝากแชร์นิดนึงนะคนอื่นเขาเดือดร้อนจะเข้ามากันเนาะนะครับไม่ต้องสะดวกการเงินการทองเดือดร้อนไม่สะดวกก็ดูดวงแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายได้แต่ศรัทธาและความเชื่อต้องมานะศรัทธาและความเชื่อต้องมา ลูกน่ารักจังเลยใช่ลูกหรือเปล่าลูกหรือหลานนะลูกอ่าอ่าอ่ารักคืออะไรอ่ะนะเรื่องของความรักสามีตึงๆอ่ะ คือเรามีแฟนตั้งแต่อายุเราอ่อนใช่ไหมหรือยังไงฮะคบกับเขาอ่ะหรืออายุประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณนั้น คือมองเห็นละเขายังลังกะเลอยู่นะครับฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ เหตุผลหรือใช้ระยะเวลาหรือช่องทางในการติดต่อดูนะเขาอาจจะติดต่อกลับมาเราบ้างเนาะหรืออาจจะพูดคุยกับเราบ้างนะประมาณนั้นนะครับเนาะ มามาทางนี้ต่อนะครับนะครับ นะครับ เอ่อ แหวนนะครับแหวนพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแล้วก็เลขหนึ่งนะหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อแหวนนะครับวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกรานะครับราศีอะไรนะสิบห้ามกราตัดที่ราศีสีบางตำราก็ราศีสีสีเอ่อธนูอยู่บางตำราก็เป็นราศีมังกรแล้วนะครับนะแล้วแต่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วครูพัฒน์นี่ตัดเอาแบบมาตรฐานก็คือยังเป็นราศีธนูอยู่นะยังมีกลิ่นอายอย่างนี้นะครับอายุสามสิบหกปีนะครับคนที่ชื่อองุ่นจะจบลงยังไงครับ วุ่นวายครับวุ่นวาย วุ่นวาย จุกจิกวุ่นวายมีปัญหากันอยู่บ้างนะครับผมก็ไม่รู้องุ่นคือใครนะผมก็พูดตรงๆนี้นะครับจบกันแบบแบบอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะครับนะครับมาต่อดีกว่านะครับมาต่อนะครับกดแชร์แล้วขอหัวใจเร็วๆนะครับ ปุ๊กแยกกันอยู่ค่ะจะถึงจุดจบไหมปุ๊กครับวันเดือนปีเกิดปุ๊กอยู่ไหนเอ่ยปุ๊กครับนะยี่สิบสี่คือชีวิตนะครับสองสี่สองศูนย์ปีมะเสงนะครับปุ๊กครับเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่บอกครูพัฒน์เลยนะครับนะ เกิดเดือนอะไรราศีราศีอะไรราศีมีนเหรอ ตอนนี้แยกกันอยู่นะคะแฟนนะคะถามว่าจะถึงจุดจบแล้วใช่ไหมคะเออคำถามนี้ผมไม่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 อยากจะตอบตรงๆเนาะเอาผมตอบแบบเอาเอาได้คำตอบพอสมควรนะ ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะพูดคุยกันได้อยู่เอาว่าเราว่าชีวิตเราจะเดินไปอย่างไรนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรายังพูดคุยกันได้ว่าชีวิตเราจะเดินก้าวผ่านอย่างไร อืมอยากให้พูดคุยกันแบบเป็นมิตรเป็นไมล์กันก่อนนะครับนะอาจจะจากกันด้วยสันติก็ได้หรืออาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ได้ผมบอกว่าน่าจะจบแบบ happy ก็ได้ยังยังสามารถที่จะเคลียร์กันหรือพูดคุยกันจบแบบอ่ามีส่วนได้ส่วนเสียที่ยังเป็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องของจิตใจนะจะไม่พูดในเชิงลบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไพ่ดาบตรงนะดาบมันตรงนะดาบมันตรงมันก็ยังมีสิ่งที่ดีๆอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะอ่าผู้ชนะใจเกินร้อยนะครับท่านใดร่วมเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะการเป็นสปอนเซอร์ก็คือการสะพานบุญเพราะว่าผมก็จะช่วงนี้เขาเรียกอะไร work from home เนาะ work from home ผมออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะเอาง่ายๆว่าผมอยู่บ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามีนา มีนาจนเนี้ยจะสิ้นเดือนเมษาแล้วไม่ออกไปไหนเลยนะ ออกไปเต็มที่คือเซเว่นตรงเนี้ยปากทางหน้าบ้านเนี่ยออกไปซื้ออะไรซื้อมาม่าซื้อไข่นะ วันๆก็มีอะไรไข่ทอดไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ลูกเขยไข่เยี่ยวม้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันๆกินแต่ไข่น่าจะเป็นไข่แล้วก็โทรมๆนิดๆเห็นไหมฮะประมาณนั้นเนาะนะร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะช่วยเดี๋ยวว่าบริจาคดีกว่าช่วยเหลือ สัตว์น้อยๆน้องหมาน้องแมวบ้านครูพัฒน์เนี่ยบ้านครูพัฒน์ตรงนี้แหละฮะถือว่าเป็นการเกื้อกูลกันเนาะเป็นสปอนเซอร์ร่วมกันเนาะท่านใดที่ช่วยเหลือแล้วก็เอาซื้อไปฝากไว้ที่เพจด้วยนะคืนนี้จะสวดมนต์ใหญ่หนังสือสวดมนต์อยู่ไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยหนังสือสวดมนต์เดี๋ยวนะ มีหนังสือสวดมนต์โอ้โหเล่มหนามากเลย เอ่อเขาเรียกว่าสวดอ่ารัตนสูตรนะพระปริตนะฮะประมาณนั้นนะครับเป็นบทสวดที่ดีนะครับเป็นบทสวดที่ไล่กำจัดภัยนะอยากจะให้ลูกดวงสวดบ้างนะบทสวดนี้นะครับนะครับ อืม อ่ะมาต่อนะครับ นะครับมาต่อนะอีทวัฒนายิปซีคือชีวิตนะครับอ่านะครับ อีทเกิดวันที่ยี่สิบสามพฤหัสพฤหัสที่สอเสือนะไม่ใช่เด็กนะครับ สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับอยากรู้ว่าแฟนเขา เกือบไปเลิกกับเราแล้วใช่ไหม ว่าแฟนเขาเกือบ ไป ว่าแฟนเขา เงือบไปเขาเลิกกับเราแล้วใช่ไหม อ๋อโหก่อนจะแปลได้เขาเขาพิมพ์มาผิดไง คือเขาเขาหมายความว่าผู้ชายคนนี้เงียบไปอ่ะเขาอยากจะเขาจะเลิกกับเราแล้วใช่ไหมนะอย่างนี้นะครับไพ่ขึ้นนิ่งๆทรงๆนะครับนิ่งๆทรงๆมีส่วนหนึ่งที่ยังมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่หรือยังมีภาระกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับถามว่าจะเลิกกับเราไหมมีจิตใจส่วนหนึ่งที่คิดอยู่เหมือนกันนะมีแนวโน้มนะไม่อยากจะพูดว่าเลิกล่ะบอกว่าแต่มีจิตใจที่อ่าไม่ค่อยอยากจะมั่นคงกับเราสักเท่าไหร่หายไปส่วนที่มั่นคงหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะครับนะที่เหลือก็ต้องไปตามดูแล้วว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ไม่ใช่นะไอ้อ่า ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ยเราสามารถที่จะดึงกลับมาได้ไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะนะดูภายในเดือนสองเดือนนี้นะครับว่าจะติดต่อกันได้ไหมครับกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์นะเช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับเช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับเช็คดวงส่วนตัวจะพูดตรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าอ่าบางสิ่งบางอย่างอันนี้มันน่ามันน่าสาธารณะนะครับผมอาจจะ soft นิดนึงนะ soft นิดนึง นะ soft นิดนึงนะครับ หมดแล้ว นะครับขอจะรัวหน่อยนะครับนะครับใครเห็นเลขที่บัญชีที่ปักหมุดไว้ชื่ออารยาด้านเพจนะครับให้กดว้าวมาใครเห็นเลขที่บัญชีที่ปักไว้ทางด้านนิยมดวงนะเพจนิยมดวงกลุ่มนิยมดวงนะให้กดหัวใจขึ้นมารัวๆนิดนึงนะครับรัวๆนิดนึงนะครับนะช่วยกดหน่อยนะครับนะช่วยกดหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับวิธีการแชร์ถ้าแชร์ทาง ขออนุญาตลูกดวงนะครับถ้าแชร์ทาง Facebook เนี่ยปรับ Facebook สาธารณะแล้วแชร์ไปไม่ไม่ไม่ถูกสแปมนะครับนะฮะแต่แชร์ทางกลุ่มนี่ต้องระมัดระวังนะนะต้องระมัดระวังว่ากลุ่มนั้นเขาให้แชร์ลงได้นะครับแล้วก็แชร์อย่าเกินสามกลุ่มเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตตรงๆนะอย่าเกินสามกลุ่มเลยนะนะครับทางเพจมีใครฟังอยู่ไหมครับทางเพจนะครับนะถ้าทางเพจอยู่กดหัวใจรัวๆด้วยนะครับนะนะครับนะปักหมุดทางเพจชื่ออารยานะครับเป็นคนปักหมุดให้ลูกสาวแสนสวยนะครับนางน่ารักนะนางเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะนะครับอ่าเออนะยี่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าขายของออนไลน์นะครับเป็นไงไปเรียนทักษะการขายของออนไลน์ก่อนนะลูกนะครับขายได้นะครับแต่ออนไลน์เดี๋ยวนี้เอาง่ายๆว่าถ้าเราพูดว่าการขายของลงไปในออนไลน์ปั๊บนะครับอ่า feed ของ เอ ไอ นะเขาเรียกอะไร Intelligent นะบางที เอ ไอ เนี่ยมันจะลดการมองเห็นเราเลย ถ้ามันรู้ว่าเราขายของนะครับเพราะว่ามันต้องการให้เราสร้างเพจในการขายของออนไลน์แต่เวลาเราสร้างเพจเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ย เสียตังค์ให้กูหน่อยสิการยิง ad นะฮะแต่การยิง ad ยิงมั่วๆก็ไม่ได้ยิงมั่วๆก็ถูกปิดเพจอีกนะครับฉะนั้นเราต้องไปเรียนรู้ของฟรีในโลกของโซเชียล Facebook แล้วก็ YouTube เรื่องของการค้าขายของออนไลน์เริ่มต้นอย่างไรทีละ step step รวมถึงการสร้างเพจและการโพสต์อะไรที่เป็นสิ่งที่โพสต์ได้แล้วก็โพสต์ไม่ได้เพราะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเขาเรียกว่าต้องใฝ่รู้และใฝ่ศึกษาก่อนนะน้องเอิงลูกเอิงดีกว่านะอายุสิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปีนะเจ็ดสิบแปดนะน่ารักจังเลยนะ ดีละเด็กรุ่นใหม่ที่เขา มีความคิดอย่างนี้แต่ทุกอย่างอยู่ที่ความพยายามและการไขว่คว้าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องศึกษาและเรียนรู้ก่อนแล้วก็มีการเริ่มต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับพูดง่ายๆอย่าเพิ่งลงทุนไปเรียนรู้ก่อนไปเรียนรู้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มันมันหนักเกินไปไปเรียนรู้ก่อนไปดูว่าเอ้ยเราสามารถทำอะไรได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้เรียนรู้ก่อนในเรื่องของอ่าโซเชียลเน็ตเวิร์กการค้าขายออนไลน์ทั้ง YouTube นะใน YouTube ก็มีในทาง อ่า Facebook ก็มีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแล้วก็ไปดูการตลาดของออนไลน์ว่า Instagram อ่าเราขายอะไรได้ไหมอ่า ไลน์ เราขายอะไรได้ไหมอ่า Facebook แล้วก็เพจวิธีการเทคนิคการขายไงโพสต์ขายถ้าเราบอกว่าโพสต์ขายไม่มีใครมาเห็นทำอะไรเราเลยมันจะปิดการมองเห็นเราเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับมันจะปิดการมองเห็นเราเรื่อยเรื่อยอันนี้ เตือนด้วยความหวังดีนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะครับเพราะว่าจากเป็นคนที่อ่าเขาเรียกอะไรความบอกกับอ่ากับ เอ ไอ ตรงนี้มาสมควรนะครับนะ อ่ะมาต่อนะครับ เอ่อ ยี่สิบสี่คือชีวิตคุณเฟิร์นอยู่ไหมคุณเฟิร์นอยู่ไหมครับถ้าอยู่กดหัวเราะมาให้หน่อยแล้วน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นอยู่กดหัวเราะมาแล้วนะนะน้องเอิญต่อแล้วนะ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 ครับนะ นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับคุณธีรพลสวัสดีครับสวัสดีครับนะนะคุณตั๊กกรทิพย์สวัสดีครับนะคุณชิ ชิวาดีนะครับสวัสดีครับอ่านะครับคุณชิวาดีอยู่ไหมครับถ้าอยู่ก็กดหัวใจมาแล้วใช่ไหม ชิดวาดีใช่ไหมชิดวาดีใช่เปล่าครับนะถ้าอยู่แล้วกดหัวใจมาให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงน้องใบเฟิร์นนะครับนะสองท่านนี้อยู่ช่วยช่วยกดนะใบเฟิร์นกดว้าวอ่าคุณชิวาดีกดหัวใจรัวๆมาแล้วนะครับนะนะกดหัวใจรัวๆมาเลยนะครับนะครับอ่าอยู่ทั้งสองท่านเลยนะครับอ่ะผมขอคุณชิดวาดีผมขอรอแป๊บเดียวนะผมขอทายที่น้องใบเฟิร์นก่อนแล้วกันนะทางนิยมดวงกดแชร์ให้อีกนิดคนละหนึ่งแชร์นะครับนะครับพอทายใบเฟิร์นเสร็จก็จะเป็นชิวาดีนะครับแล้วก็ออนนงคอยคิวที่สามเลยนั่นออนนงคอยคิวที่สามเลยนะครับนะครับนะครับออนนงคอยคิวที่สามเลยนะครับแหวนคอยคิวที่สี่เลยนะครับอ้าวมาเริ่มต้นที่คุณใบเฟิร์นก่อนดีกว่านะครับคุณใบเฟิร์นที่น่ารักนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ราศีกุมปีชวดขาดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ <laughs> ขาดไปพ่อของลูกจะได้ พ่อของลูกเขามีคนใหม่เขาจะกลับมาหาเราไหมใช่ไหมอย่างนี้นะครับมาดูสินะครับมีโอกาสกลับมานะครับแต่การกลับมาเนี่ยเหมือนกับรักสองทางใจสองใจบ้านสองบ้านความหมายคือเขาอาจจะกลับมาเพราะว่ามาดูแลเรื่องบุตรหรือมาช่วยเรื่องบุตรหนูอายุเท่าไหร่เองยี่สิบสามเองใช่ไหมประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรือเปล่าประมาณนั้นนะนะไปเฟิร์มนะครับอ่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยเรื่องกลับมาช่วยเหลือเรื่องบุตรบ้างนะแต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยเขายังยังไม่สามารถที่จะอ่าโฟกัสทางทางฝ่ายนู้นและฝ่ายเราว่าจะรักใครจริงจังมากมายขนาดไหนรู้แต่ว่าเขาจะกลับมาอาจจะดูแลเรื่องของบุตรหรือช่วยช่วยเหลือจุนเจืออะไรอย่างนี้บ้างถามว่ามีโอกาสกลับมาพูดคุยกันไหมมีแต่ถามว่าเขาจะกลับมา รักใบเฟิร์นคนเดียวคนสุดท้ายไหมอันนี้ยังไม่ชัวร์นะอันนี้ดูแบบแคบๆไปก่อนเนาะนะครับขอใจรัวๆนะครับขอใจรัวๆนะครับนะครับร่วมเป็นสปอนเซอร์ช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวบ้านครูพัฒน์ได้นะครับชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชธรรมะธรรมวรังกรนะครับนะทางเพจนิยมดวงนะครับทางเพจอืม ทางเพจหมอภัทรยิปซีโคราชชื่อนะครับบัญชีธรรมนัสธรรมวรังกรนะแต่ผู้ปักหมุดคืออารยานะครับท่านใดฝากแล้วก็ฝากซื้อไปที่เพจด้วยนะครับขอให้บุญกุศลนั้น แรงๆท่านประสบความสำเร็จและสมหวังปรารถนาเนาะนะครับนะครับคำถามที่สองเตรียมตัวรอไว้ด้วยนะครับนะคำถามที่สองก็ใส่เลขสองมาข้างหน้าสองแล้วก็แชร์ไปสองครั้งละสองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนมาดูที่คุณชิวาดีนะครับชื่อเล่นบอบอกผมไหมเนี่ยครับไม่เห็นบอกชื่อเล่นผมเลยนะผมอ่านชื่อถูกไหมครับคุณชิดวาดีนะครับคุณชิดวาดีวงซิมใช่ไหมวงผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันศุกร์ที่สองมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ราศีกุมปีมะเสงราสาขาที่ ติดการเรียนรอดไหมครับจบไปแล้วเป็นครูที่ชอบไหมครับทำให้เต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับทำให้เต็มที่เพราะไพ่ขึ้นหนึ่งไม้งานคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตั้งมุ่นตั้งมั่นได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นครูรับราชการหรือได้งานการที่ดีและมั่นคงพอสมควรนะครับคุณชิดวาดีนะครับนะขอเขาใจรัวนะครับขอใจรัวนะคุณอรนงอยู่ไหมครับถ้าคุณอรนงอยู่กดว้าวให้ผมด้วยนะครับนะครับคุณอรนงอยู่ไหม คิวคุณอรนงกับคิวน้องหวานน้องแหวนน้องแหวนพิมพ์เขายี่สิบสี่คือชีวิตให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับคิวน้องแหวนนะ นะครับนะกดกดว้าวมาให้ด้วยนะครับคิวน้องแหวนกับคิวคิวน้องออนอนงกดว้าวมาด้วยนะครับนะครับกดว้าวมานะครับกดว้าวมาให้ด้วยนะครับออนอนงเฮาประมงนะครับคุณแหวนนะครับวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะอ่าอายุสามสิบหกปีนะคนที่ชื่อองุ่นจะจบลงยังไงนะโอ้โหโอ้ทำนายแล้วนี่หว่าคุณแหวนนะผมขอโทษด้วยเลยครับคุณอีวัฒนานะครับคำถามที่เท่าไหร่ครับ นะครับอ๋อคำถามตอบแล้วนะคุณอีวัฒนาผมตอบแล้วนะทำไมคนเก่าขึ้นมาเนี่ย <laughs> คุณพีพีปาติตาปาทิตาภัยจิตกุลชรโอ้ชื่อยาวมากเลยคุณสุนิสาสวัสดีนะครับคุณอรนงอยู่ไหมครับถ้าอยู่แล้วกดว้าให้ด้วยนะครับถ้าถ้าไม่กดว้าผมข้ามไปก่อนเนาะเนาะผมต้องการให้คนที่อยู่ก่อนนะครับเนาะนะครับกดแชร์กดว้านะครับนะครับ นะคุณปูนอยู่ไหมครับคุณปูนนะฮะปอแพงพอพอเพียงพอเพียงเพียงพออยู่ไหมครับพอเพียงเพียงพอนะฮะอยู่แล้วกดว้าวมานะสุนิสาอยู่ไหมครับคุณแอมนะฮะคุณแอมสุนิสาอยู่ไหมฮะอยู่แล้วกดว้าวว้าวมาให้ด้วยนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดว้าวมาให้ด้วยนะครับนะครับนะฮะ นะฮะ นะครับคำถามที่สองก็ถามได้นะครับคำถามที่สามก็ถามได้นะทุกคำถามคือคำคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์นะครับนะครับ นะครับ อ่ามาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับสุนิสาแอมนะครับกดว้าวมาแล้วนะเหลือแต่คุณพอเพียงคุณพอเพียงยังไม่อยู่ใช่ไหมครับนะยังไม่อยู่นะครับนะครับคุณอุ๋ยอุ๋ยอยู่ไหมครับคุณอุ๋ยอุ๋ยกดว้าวไปด้วยนะครับกดว้าวรอเลยนะครับกดว้าวรอเลยนะคือผมจะทายเฉพาะคนที่อยู่ไงมันมีความสุขกว่าไงวันนี้ดูที่คุณสุนิสาก่อนดีกว่าคุณแอมนะครับ คุณแอมวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคนวันที่แปดเนี่ยนะวันที่แปดเดี๋ยว แปดนะวันอาทิตย์ที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เฮ้ยเกิดปีสี่เก้าเองเหรออายุมันเพิ่งเท่าไหร่เองลูกนี่มันรุ่นลูกเลยเนี่ยแฟนเก่าเพิ่งเลิกกันไปจะกลับมาใหม่นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะอาจจะมีโอกาสได้เจอหน้าเจอตากันบ้างแต่บึ้งตึงนี่ยังไม่ค่อย happy ถ้าหนูเกิดปีสี่เก้าพิมพ์พศไม่ผิดใช่ไหมสี่เก้าเนี่ยไม่เหมาะสมสำหรับการมีแฟนนะครับเพราะไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่มืดๆทึมๆนะรักกันก็ไม่ยั่งยืนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมาเพียงแค่เพียงผ่านไปเนาะเพราะว่าอายุว่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีอยู่เลยนะครับประมาณนั้นนะครับยังไงก็ไม่รอดนะครับรักไปช้ำไปเสียใจจนชินก้ำกลืนฝืนกินกินน้ำตาอยู่อย่างนี้ร้องไห้แงแงตะมุตะมิ นะครับนะครับคุณ อ่านะครับ คุณอรอนงค์อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ ถ้าคุณอรอนงค์อยู่นะครับ กดหัวใจ ถ้าคุณพอเพียงอยู่นะครับ กดหัวเราะ ถ้าคุณอุ้ยอุ้ยอยู่แล้วกดว้าวนะครับนะนะครับนะฮะ นะผมข้ามไปที่คุณสุวิชาดีกว่า คุณสุวิชาอยู่ไหมครับ ถ้าคุณสุวิชาอยู่กดถูกใจเฉยๆนะครับ คุณสุวิชาอยู่ไหม ถ้าอยู่กดถูกใจเฉยๆมาให้ผมด้วยนะครับนะครับ อ๋อทำไมเข้ามาแล้วหายกันหมดเนี่ยนะครับ ไม่มีใครกดอะไรให้เลยเหรอ <laughs> นะครับ ว้าวนี่ชื่อใครครับว้าวว้าวของใครครับว้าวเดี๋ยวพิมพ์ชื่อมาตอนตอนท้ายให้ผมด้วยครับว้าวนี่ของใครครับว้าว ว้าวของใครถูกใจของใครครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อมานะครับ พิมพ์ชื่อมา พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ชื่อมาก็ได้พิมพ์เลขหนึ่งมา คนที่กดว้าวพิมพ์เลขหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะไล่ฟีดดู คนที่กดถูกใจพิมพ์เลขสองมานะฮะ หนุ่งหนิงครับ กดหัวใจรัวๆครับหนุ่งหนิงอยู่ไหมครับหนุ่งหนิงครับ หนุ่งหนิงกดหัวใจรัวๆนะครับหนุ่งหนิงอยู่ไหมครับนะครับนะครับ นะครับนั่นคือสิใจเย็นๆครับคุณออย คุณออยใจเย็นๆครับนะดูดวงกับผมต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเนาะนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับอ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมประกาศชื่อตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะได้ไม่ข้ามขั้นตอนนะอรอนงถ้าอยู่กดเลขหนึ่งนะครับพอเพียงถ้าอยู่กดเลขสองอุ๋ยอุ๋ยถ้ากดอยู่เลขสาม พิชาสุพิชาถ้าอยู่กดเลขสี่นะครับนะครับอืมเอาเลขสองก่อนคุณสุพิชาก่อนแล้วกันนะครับคุณสุพิชามาแล้วนะครับ คุณสุพิชามาแล้วนะครับผมขอไล่นะฮะผมคนเดียวช้านิดนึงนะครับ นะฮะ คุณสุวิชานะครับไหนเนาะคุณสุวิชาเดี๋ยวหาคุณสุวิชานิดหนึ่งนะครับ คุณสุวิชานะสี่ห้านะแฟนเก่าจะกลับมาใหม่ไม่ต้องไปรอครับตกสี่ห้านะครับเพราะว่าเขาอัศวินควบม้านะครับเขาไม่อยู่นิ่งนะครับนะครับเขาจะวิบวับวิบวับไปไปทั่วนะครับไม่ต้องไปรอนะครับรักไปก็หัวใจว่างเปล่านะครับอืม ตกสี่ห้า สี่ห้าบวกกันเป็นเก้านะครับนะครับเขายังขาดความรับผิดชอบอยู่นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอย่าไปคาดหวังกับคนคนเดียวนะเดี๋ยวจะทำให้เจ็บช้ำและกำซวงนะลูกนะครับ นะฮะ นะครับ คุณอุ้ยอุ้ยนะที่สามใช่ไหมคุณอุ้ยอุ้ยที่สามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับคุณอุ้ยอุ้ยที่สามนะครับอุ้ยอุ้ยยี่สิบสี่คือชีวิตปีมะเสงนะครับสิบสี่ศูนย์แปดสามสองนะ โชคลาภการเงินจะมีเข้ามาจากไหนครับให้ขึ้นเดทมาจากความตายมาจากอุบัติเหตุนะครับดูข่าวแล้วกันครับว่ามีเหตุอะไรใหญ่ไหม มาจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง รวมถึงอุบัติเหตุแจ็คพอตบางเรื่อง หรือสิ่งที่มองไม่เห็นความตายอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับนะฮะ ท่านที่เข้ามานะครับนะครับ อย่าลืมนะร่วมเป็นสปอนเซอร์กับครูพัฒน์ได้นะครับนะครับข้างล่างนะครับนะครับ เลขที่บัญชีนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้านะครับ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า แปดเบอร์พร้อมเพย์เนาะนะครับหลอดไปไหนเนี่ย ขออนุญาตรู้ดวงนิดนึงนะครับหิวน้ำเดี๋ยวขอ อืม เอานี้ดีกว่า หนุ่งหนิงอยู่ไหมครับหนุ่งหนิงอยู่ไหมครับหนุ่งหนิงอยู่ไหมนะครับ อ่า คุณหนุ่งหนิงอยู่ไหมครับหนุ่งหนิงอยู่ไหมครับถ้าอยู่แล้วกดหัวใจรัวๆมาให้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็คุณ ชื่ออะไรคุณตอยนะครับกดหัวใจมานะครับนะครับ นะครับ นะครับอ่านะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับนะครับเดี๋ยวต้องเรียงตัวเนาะนะครับ คุณพอเพียงถ้าอยู่เดี๋ยวกดเลขศูนย์มาให้ผมเนาะคุณอรนงค์นะครับแล้วกดเลขหนึ่งมาให้ผมเนาะ คุณอรนงค์กดเลขหนึ่งมาให้ผมเนาะนะครับแล้วก็คุณพอเพียงกดเลขศูนย์มาให้ผมเนาะถ้าอยู่นะถ้าอยู่นะครับ ผมต้องไล่อย่างนี้นะครับนะครับช้านิดช้าหน่อยแต่ก็ไม่อยากให้ตกหล่นคุณลูกค้านุ้งหนิงอยู่ไหมครับนุ้งหนิงอยู่กดหัวใจมาครับคุณตอยอยู่ไหมครับคุณตอยกดว้าวมาครับนะครับ คุณตอยอยู่ก็กดว้าวมานะครับนะฮะ อ่า ใครเอามาเนี่ยวะเนี่ย แปลว่าไม่อยู่แล้วนะครับนั้นผมข้ามไปก่อนเนาะ ข้ามไปก่อนเนาะครับนะครับ ไล่ทีละคนนะครับ ไล่ทีละคนนะครับอืม ธิดารัตน์นะครับธิดารัตน์อยู่ไหมครับธิดารัตน์นะครับธิดารัตน์อยู่กดเลขแปดมาให้ผมด้วยนะครับ นะครับทำงานคนเดียวจะช้านิดนึงนะครับ นะครับศิวพรหอมยุ่นนะครับกดเลขเก้ามาให้ผมด้วยนะครับศิวพรหอมยี่สุนกดเลขเก้ามาให้ด้วยปรับเฟซบุ๊กสาธารณะนะครับ นะครับ สุชารัตน์กดเลขแปดมาให้ด้วยนะครับกดเลขแปดมาด้วยถ้าอยู่นะครับนะ อ่ะมาทางนี้หน่อยนะครับนะครับนุ้งหนิงนะครับช้างเขาตัดสินใจเลือกเราไหมครับเขาติดต่อมาไหมดวงดีต่อกันไหมนะครับไพ่ขึ้นดีวิวนะครับระวังกิเลสตัณหาราคะและสิ่งที่เป็นมืดมนและสิ่งที่เป็นอาถรรพ์และสิ่งที่ไม่มีความจริงใจสักเท่าไหร่นะครับ ขอตอบอย่างนี้นะครับนะครับนะครับนุ้งหนิงนะครับนะครับตอยอยู่ไหมครับตอยกดหัวใจรัวๆนะครับตอยอยู่ไหมครับรัชชานะครับรัชชาถ้าอยู่ก็กดหัวใจรัวๆมานะครับนะครับ อ่าเลขแปดมาแล้วนะครับเลขโอมาครบเลยนะฮะธิดารัตน์นะครับแล้วก็สุอ่าทาดารัตน์แล้วก็ศิวพรหอมยุ่นหอมยี่สุนนะครับมาเลยสามคนครับขอบคุณมากครับที่มานะครับนะเดี๋ยวทำนายสามคนนี้ก่อนนะคุณรัชชากดหัวใจรัวๆรอไว้เลยนะครับนะครับนะที่ห้านะคุณตอยกดหัวใจรัวๆไว้เลยที่หกนะอ่ะมาตอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับไล่ทีละคนเนาะครับนะครับนะ อย่าลืมร่วมเป็นสปอนเซอร์ได้กับครูพัฒน์ได้นะจ๊ะนะครับนะร่วมช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับเอาที่ดารัตก่อนนะน้องเตยนะสิบสามศูนย์แปดสามสองนะครับอายุสามสิบปีวันอาทิตย์ปีมะเส็งพี่จรัญเขารักเราจริงจังจริงใจไหมครับเป็นมิตรที่ดีอยู่นะครับยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่นะครับในช่วงระยะนี้ผมมองเห็นอย่างนั้นนะเนาะนะครับ นะครับ อ่านะครับ ศิวพรหอมยิสุนนะครับสี่หกรุ่นลูกเลยเนี่ยครับอายุประมาณเท่าไหร่สิบหกปีสิบหก สิบเจ็ดปีใช่ไหมนะแฟนที่เงียบหายไปเขาจะเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมลูกหนูเตรียมตัวหาคนดีๆแบบครูพัฒน์เลยนะลูกนะนะคนนี้ก็ทิ้งเข้าไปเถอะนะครับนะทิ้งไปโลดนะหนูปรับ Facebook ตัวเองสาธารณะกดแชร์นะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อฟ้าเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใส่มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะครับครั้งหน้าใส่มาให้ชัดเจนมากกว่านี้นะลูกเนาะนะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับเอาเป็นว่าคนนี้ยังไม่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่เราชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ นะครับ สุออยนะครับวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ด ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์นะครับอายุยี่สิบสองปีนะการดูดวงนะครับดูดวงการสมัครงานจะออกแนวไหนความรักกับคนปัจจุบันอุ้ย ผมตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมต้องอันนี้มันต้องดูกันแบบ อันนี้ไม่ดูดูไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะไม่ได้เช็คดวงส่วนตัวนะครับมามันการดูดวงเป็นการสื่อสารกันเฉยๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเราจบอะไรมาเราชอบอะไรมาแล้วครับมันบอกว่ามันอยู่ที่ใจเราด้วยนะเราจบอะไรมาเราชอบแนวไหนไปหางานนั้นดีกว่าเนาะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเราไปถามคำถามข้างหน้ามาครั้งละหนึ่งคำถามเนาะนะเพราะผมจะไม่เอาเปรียบคนอื่นก็คือเวลาเช็คดวงกับผมเนี่ยต้องถามคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะคำถามที่สองได้คำถามที่สามได้คำถามที่สองก็แชร์สองแชร์คำถามที่สามก็แชร์สามแชร์นะครับขออนุญาตลงช่อง YouTube Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ